สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราขับดีเครื่องแรง top สุดของรุ่นมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยนะคะ Nissan teana 250 XV top สุดเกียร์ออโต้ปี 2011 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 279,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 7,000 บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราขับดีน่าใช้สุดๆเลยนะคะ top สุดของรุ่นเครื่องแรงมากๆเลยนะคะ 2,500 ซีซีค่ะ เหยียบมันมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้านะคะ มี memory 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ลายไม้รอบคัน ปุ่มสตาร์ท แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ หรูหราดูดีค่ะ แอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงค่ะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ประวัติดีจัดเต็มจัดเกินได้เลยนะ อยู่ที่เครดิตของคนซื้อนะคะ มาทดลองขับดูได้ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่อง V6 ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคันเลยค่ะ สภาพดีค่ะ มีแอร์ตอนหลังค่ะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ V6 2,500 cc ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดี น่าใช้ค่ะหรูหราดูดี กว้างขวางนั่งสบาย ขับดีสุดๆเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ